สวัสดีครับผมก็แอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันเสาร์ที่สามกันยายนกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับผมและฮานอยนะครับหรือว่าแทนซักซีดรวมหวยนะครับพบกันได้ทุกวันกับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ เรารวมมีอะไรก็มีทุกลาวเลยนะครับผม ก็คือรวมกันไปในแต่ละวันนะครับก็มีลาว extra เนาะใช่ไหมพิเศษทีวี สามัคคี วี ไอ พี ลาวสตาร์นะครับสตาร์ วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี นะลาวกาชาด ว่ากันไปมันก็ต้องมาสักลาวเนาะลงขนาดนี้ <laughs> ถูกต้องใช่ไหมครับ เด่นนะครับวันนี้เด่นลาวเดินดีนะครับเอ่อหมายว่าลาวรวมเนาะ วันนี้เด่นสี่กับสองนะครับมากับศูนย์ สาม ห้า เก้าครับ สี่มาสี่สองครับสี่สาม สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เก้านะครับ สองมาสองศูนย์ครับ สองสาม สองห้า สองเก้านะครับ หลักร้อยวันเสาร์หกครับ หกสี่สองนะครับหกสี่สาม หกสี่ศูนย์ หกสี่ ห้า หกสี่เก้านะครับ ไอ้ยา หกสองศูนย์นะครับหกสองสาม หกสองห้า หกสองเก้านะครับเน้นสี่อันนี้ขอเน้นสี่เนาะ สี่ สี่สองนะครับสี่สามแล้วก็สี่ศูนย์นะครับ หกสี่สอง หกสี่สาม หกสี่ศูนย์ สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับก็เริ่มลาว extra นะครับแปดโมงครึ่งอันนี้ มาบ่อยนะครับที่ลาว extra ลาวแรกเลยสำหรับวันแต่ละวันนะเอาเป็นว่าแอดมินแทนขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันเสาร์ที่สามกันยายนครับ